นี่ก็อยู่กับเจ้า all newisuzu ปี สิบสาม นะครับ นี่ครับชมหน้าของเขานะครับ <laughs> รอช่างมาเปลี่ยนแบตนะครับ อ่า พามาชมนะครับแบตนะครับ ตัวนี้เป็นของ เอฟ บี นะครับ เอฟ บี แบตเตอรี่แบตน้ำนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนตั้งแต่ วันที่สามเดือนสองพศหกสิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้นะครับ ห้าปีกว่านะครับ แบตตัวนี้ห้าปีกว่า ตัวนี้ก็ หกสิบ หกสิบหกแล้วนะครับ เดือนสองเดือนก็ห้าปีประมาณห้าปีสามเดือนสี่เดือนนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าทนเลยนะครับ แต่ ต้องขยันเติมน้ำกลั่นนะครับ ต้องดูน้ำกลั่นประจำนะครับ ถ้าเป็นแบบน้ำนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ตอนนี้ ก็พร้อม turn มาเปลี่ยนจำไม่ได้นะ สองพันสี่ หรือ สองพันหก นะครับ แต่ก็นี้ ก็รอช่างมาเปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่า สั่งมานะครับ รถสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูเป็นของ สาม เค นะครับ ลองดูของ สาม เค ขอแบบน้ำเหมือนเดิม ร้านบอกไม่มีนะครับ ไม่มีขาย มีแต่ กึ่ง แห้งนะครับ เดี๋ยวรอชมลูกใหม่นะครับ ว่าจะ ไฟแรงกว่าเดิมไหม สำหรับ การใช้งานก็ ถือว่าโอเคนะครับ เครื่องตัวนี้ ก็วิ่งอยู่ได้แสนเจ็ดหมื่นโลแล้วครับ รถคันนี้ผมซื้อมือสองมานะครับ ตอนซื้อมา วิ่งได้ห้าหมื่นโลนะครับ มาอยู่กับผมก็เอาเรื่องนะครับ วิ่งแทบทุกวัน ก็เข้าปีที่สิบแล้วมั้งครับตัวนี้ เนี่ยครับ รถใช้งานครับ ใช้งานทั่วไปเดี๋ยวรอช่างมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เดิมๆนะครับ ส่วนเรื่องราคาขายต่อตอนนี้ก็อยู่น่าจะได้อยู่ประมาณสามนะครับคิดว่านะ สามหน่อยๆ สามสองสามสามนะหรือว่าเพื่อนๆว่าได้ราคากว่านี้ไหมรถปีสิบสามนะครับ เนี่ยครับ รถปีสิบสามนะครับ ได้ถึงไหม สามสองสามสามได้ไหมราคานี้ รอช่างนานนะครับ เดิมๆนะครับ นี่ไม่ได้โหลดไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะว่าเราไว้ใช้งานนะครับ เผื่อบรรทุก เคยบรรทุกหนักแค่ตันนะครับ ประมาณตันหนึ่ง อ่าครับ ช่างของเรามาถึงแล้วนะครับ
เครื่องหนัก เดี๋ยวรบกวนพี่สตาร์ทเครื่อง
อ๋อเอาเลย สตาร์ทเครื่องใช่ไหมครับ
ตอนนี้แต่มันดังไหมครับ บีบแต่ดังไหมครับ
เดี๋ยวลองดูว่าเตรียมดังหรือเปล่า ช่างบอกให้สตาร์ทเครื่องนะ
ไม่ได้ดับนะครับน่าจะเอามีอะไรโชว์ไหมครับ มีรูปแบตเตอรี่โชว์ไหม
ไม่มีอะไรโชว์เลยครับ สตาร์ทติดนะครับ นี่ครับแบตลูกใหม่ของเรานะครับ สาม เค แบตเตอรี่ ตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับผม ช่างบอกรับประกันให้หนึ่งปีนะครับ เดี๋ยวรอชมวิธีการเปลี่ยนนะครับ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ ไม่ต้องดับเครื่องเลยใช่ไหมครับ เอ๊ะปกติมันต้องดับเครื่องไหมพี่ ถ้าเปลี่ยนแบตหรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่ถ้าลูกค้าสะดวกตั้งนาฬิกาใหม่ตั้งวิทยุใหม่อะไรพวกนี้
อ๋อ แต่ถ้าคือ ความรู้ใหม่นะครับ นี่ก็คือแบบนี้ก็คือเราไม่ต้องตั้งเวลาใหม่ไม่ต้องตั้งอะไรใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ สามารถเปลี่ยนได้เลย
ใช่ครับ บางทีมันไป reset กล่องในกล่องข้อมูลก็ได้
อ๋อ
ถ้าเราไม่เลี้ยงระบบไว้
ปกติก็เคยเห็นแต่แบบ ไม่ได้สตาร์ทแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ตั้งเวลาใหม่กัน อ๋อ นี่ไม่ต้อง reset อะไรใหม่เลย เปลี่ยนลูกใหม่แล้วใส่ได้เลย โอ้โห สุดยอดนะครับ ชมหน้าแบตลูกใหม่นะครับ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับผม นี่นะครับ โอ้โห อย่างสวยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนไม่ต้องดับเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้ก็สตาร์ทให้มันติด แล้วก็เปลี่ยนเลยครับ ข้อมูลเราจะไม่ได้ แก้ไขใหม่นะครับ อย่างเช่นพวกนาฬิกาพวก อะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่เป็น reset นะครับ ก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ นี่คือความรู้ใหม่นะครับ ผมไม่รู้ อ่า ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ ในรับความรู้ใหม่ๆนะครับเนี่ยเปลี่ยนแบตไม่ต้อง ดับเครื่องเลยครับ แหมลูกใหม่ใส่เลยครับผม ปึ๊บ อ่าโอเคครับ